ตายอย่างเงี้ย
เรียนโจ
ครับพี่
อะไรเฮ้ยขี้
เอาเพื่อนเราไปชุบเอาเพื่อน
ระวังระวังระวังเยอะไปเยอะไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคุมไว้คุมไว้ค่อยๆเล่น
ตายสัตว์
พี่เฉินเหรอพี่ใครตาบอกเด้อ
ค่อย reset กลับมา
ไม้เอาใจอุ้มเพื่อน
ตายแล้วตายแล้ว
ทำไร
โอ้ยที่จอดใกล้จัด
ถือกระตุกเลยอะ เหี้ยขับมากระตุกเลยสัตว์
ครึ่งปีเล่น
450,000
ไม่เชิญเบิกของนะครับพี่
เป๋า
450,000เลยนะเว้ย
กระเป๋า925ครับ
เอาไงครับนุ่มนิ่ม
เบิกของด้วย
เฮ้ยพวกเราเยอะจังเลยครับอบอุ่นครับ
กระเป๋า3เอเซล่าขอข้าวจานหน่อยเพื่อน
922
มีแล้วยังไม่ได้สั่ง
ผมมีเอาไหมพี่
AD ด้วยนะ
เอาไหม
ไอสัตว์เอ้ยตอนอยู่ตู้ไม่บอกกูไม่ได้เอามา
7
กูกี้ไม่ใครไปวะเนี่ย
พี่เฉินที่หลังพี่เอา AD กับกล่องมาไว้ที่ผมดีกว่า
ผมมีแบ่งครับ
พี่กิ๊ฟให้ผมมาพี่เมื่อกี้
เป่านะ เออกี้ไม่คอนเดอร์เอาให้คนอื่นดี AD อ่ะ
มีสองอันนะมีใครเอาไม่มี
พี่เห็นพกกล่องมาไหม
ไม่เอา
มาเป๋า
ใครมีอันเดียวบ้างครับกระเป๋าอะไร
ไม่ใครไม่มี AD มาเอาตรงผมอะ
783
ไม่มึงฟังเว้ย
ใครให้ก่อนหนู
เอาของมาก่อนเลยนะเว้ยเวลาก่อนไอ้ดอกแบบมึงต้อง
ไอโจไหมพี่
เออไม่เคลียร์ยากว่าไงอ้วนอ่ะเหรอ
เออกูว่าไอ้เจอตู้ก่อนสัก20 นาทีอ่ะ
เอาไงเอาไง
ได้หมดแล้วแต่อ้วนอ่ะอ้วนเอาNTR ก่อนพี่ก็รอได้ไม่มีปัญหาหรอก
มารอตู้แค่นั้น
พี่รอได้นี่คือพี่ไม่ให้พวกผม reset ใช่ไหมก็คือ
ไม่ให้ reset ให้ reset ให้ reset ถ้ามึงจะเอาไงเอาไงอ่ะต่อรองกันก่อนเลย
หมดก่อนเลยนะ
เออแบบหมดจนมึงชุบคืนมาแล้วค่อยเล่นกันก็ได้เอาปะล่ะ
อ่ะได้โอเคตามนั้นนะพี่
โอเคตามนั้นอ่ะ
ได้พี่
เฮ้ยนี่เดี๋ยวให้ OVER เคลียร์ NTR ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันเล่นกับเราต่อเป๋า
ผมขอพูดสองลุยบอก
NTR วิ่งหาเราผมว่า OVER มันเอากันตาย
มันไม่เอากับเราก่อนบ้างวะ
พี่เฉินเดี๋ยวพี่เอา
อย่างนั้นกับ NTR ก่อนอะไรนะ
ไม่เหลี่ยมบ้างเหรอพี่
เดี๋ยวคุยกันเบมเดี๋ยวหลังไอ้ดับคุยหลังไอ้ดับคุย
ได้
ทำไมเอาเราก่อนดิ
ไม่พี่ว่าถ้าที่ OVER มันไม่ตีเราก่อนเพราะว่ามันกลัว NTR เหลี่ยมเก็บกล่อง
มันไม่อยากมันไม่อยากให้ NTR ได้ป่ะพี่
เออกูว่าไม่อยากให้ NTR ได้เว้ย กูบอกให้ว่า NTR รวยแล้วเว้ยรวยสัตว์เลยอะตอนนี้เฮียตู้ได้ไม้แดงแล้ว
NTR มันรวยมาตั้งนานแล้วแต่แบบไม่ใช้เงินป่ะ
ใช่ครับพี่ใช่
เรื่องมันไม่ค่อยมีเรื่องให้ใช้
มันไม่ค่อยมีเรื่องไหมพี่
ไม่มีเรื่องกับใครเลย
ที่ไหนอะพี่
มันไม่มีเรื่องกับใครเลย
เวลามันไปตีกับใครก็ได้เขาหมดไง
มันตีแต่นั่นไงมันตี
เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ทำเล่น
กองไงกอง
หายอีก
ไวก็ได้มา3 ล้านป่ะไวๆอะเรื่องไว
เออ
การกินนางสองรอบ 800,000 ป่ะ
เฮ้ยเฮียเงินทั้งนั้นเลย
โอ้ reset ไวจัดเลยอะ
เออ OVER ชุบไวมากเลยนะเว้ย
ถ้าใครไม่มี AD อ่ะ
เขาเรียกกันขนาดนี้เขาโดนด่าป่ะเขาว่าแบบว่าเล่นเกินไป
สองเอาได้นะ เลขอะไรเลขอะไร
เออแต่ว่าเราต้องแบบอุ้มชุบแบบแม่มัน
รอบนี้กูจะวิ่งให้เพื่อน
อุ้มชุบแล้วฉีกออกมาเอาอ่ะการจังหวะดีๆอ่ะ
ไม่แต่
พยายาม
ต้องระวังตัวเอง
เรียกอะไรนะ
เนี่ย
พยายามเล่นในวงเดียวกันครับอย่า
นี่อะไรเยอะว่ะ แต่ OVER ก็เยอะซ้ายมือ
ไม่เราต้องเล่นให้เหมือน
OVER เซตอยู่เห็นปะ
เราต้องเล่นให้เหมือนแบบว่าเนี่ย
เวลาไล่คือเวลาไล่คนชุบเข้าไปอ่ะมึงอย่าไล่ไกลเกินเว้ยมึงไล่ไกลเกินมึงกลับมาไม่ได้เว้ย
โฟกัสเพื่อนเล่นวงเดียวกันนะอย่าแยกสองไฟนะ
ฆ่ามาหมดทั้งกลุ่มอ่ะมัน reset ไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้ฟังก่อนเปิด shouting ก่อนนะตอนนี้
ต้องชุบไวต้องชุบไวเว้ย
ใส่กรอบไปเลยนะรอเลยดูดิเฮียแม่งชุบข้างกล่องเลยอ่ะ
ใช่มันชุบไวไม่เพราะมันดูแล้วว่าเคลียร์ไง
เออเล่นในวงเพื่อนเว้ยเพื่อนจะได้ช่วยได้
ใช่ใช่อย่าไปไล่สุดไล่สุดมึงตายแน่
เล่นแยกเมื่อวานเนี่ยเล่นสองไฟ
รอบนี้เป็นว่ามึงพยายามโฟกัสตัวเองอ่ะอย่าไล่สุดจนเกินไปเว้ยรู้ว่าเขาชุบเว้ยแต่อย่าไล่สุดเว้ยไล่สุดมึงชุบไม่ได้มึงช่วยตัวเองไม่ได้เว้ย
NTR ก็ reset
ดูดิซ้ายสุด OVER ชุบอยู่
ก็ reset ไว้ต่างคนก็ reset ไว้เหมือนกัน ต่างคนต่าง reset
เออแต่มัน reset พอทั้งคู่นะ
ไอ OVER อ่ะมันมีทั้งคนเล่นและคนคอยชุบเว้ย
ต้องพูดอย่างนี้ครับพี่เวลา
โดนลุม
เห็น NTR ที่มันตายข้างในปะแล้วมันรีไม่ได้เพราะตายไกลเพื่อนเว้ย
ใช่
อย่าตายไกลเพื่อนมันไม่ reset ไม่ได้มันจะฝืนเพื่อนจะฝืนเข้ามาเรายังไงก็ตายอยู่ดี
ตอนอุ้มเพื่อนไปชุบอ่ะถ้าไม่รู้จะวิ่งไปไหนวิ่งไปไกลเว้ยวิ่งไปหาเพื่อนอ่ะจบเลย
ใช่มันจะช่วยกันได้
ใช่
เออแล้วเราซ้อมมาอยู่แล้วเรารู้ว่าต้องเล่น
แต่ว่าเพื่อนวิ่งไปก็ดูเพื่อนเลยนุ้ย
ยังดู NTR เดี๋ยวเห็นปะแยกพอไปนู่นเลยคนละไฟแล้วเห็นปะ
ตายไกลเกินเนี่ย
ไม่ตายไกลเกิน reset ไม่ได้
เรียบร้อย NTR
NTR ที่ตายอยู่ตรงเนี้ยไกลเกินหมดเลย
ไม่ต้องเล่นในวงไฟปะเพื่อน
เดี๋ยวกูจัดการเอง
มาแนะนำเพื่อนได้แบบบางคนเขามีไม้ไงแนะนำไปเลย
เฮ้ยใครมี IAD อันเดียวไหมเอาไปแบ่งไหม
บอกเลย
มี3อันนะแบ่งได้นะ
ต้องบูทของก็ต่อนะเว้ยต้องขึ้นไม้ปูด้วยสำคัญที่เหี้ยเลยนะเว้ยเอาให้มันตี
นี่เยอะนะ
ก็ต้องมี
นี่เยอะนะ นี่
ไม่ผมว่าไอ้บูธของน่าต้องบูธต่างประมูลนะบัง
ไม่ปีหน้าเลยไงปีหน้า
แต่นี่บึ้มเลย
ว่าถ้ากูลงไปชุบ NTR คนหนึ่งให้มา reset ขึ้นมามันจะเป็นไงวะ
ก็ OVER ถามว่าพี่ทำเหี้ยเลย
แต่คุ้มนะพี่เฉินถ้าพี่ชุบมาปุ๊บพี่เสียของน้อยกว่าเดิมเพราะว่า NTR เล่นเรา
ผมว่าถ้าพี่ลงไปชุบปุ๊บเนี่ย
มันจะวิ่งมา
ว่ามันจะตอดกูดิปลาตอดกูดิ
มันลงแข่งพี่แน่นะพี่วิ่งลงไปอ่ะ
ปลาตอดกูแน่ปลาตอดขาเลยอ่ะ
ดูดิมันโดนตามแบบว่าหนักจัดอะเอ๊ะมันเสร็จแล้วพี่
ไปดิ
ให้รอมัน reset ก่อนปะ
รอมัน reset ก่อนคุยแล้วรอมัน reset รอมัน reset
มัน reset แล้วน่ะ
แล้วมันก็ลงมาเลยลงฝั่งซ้ายมาเลย
ค่อยๆลงนะค่อยๆลงเพื่อนมันเป็นเนิน
ใครผลักหัวใครผลักหัว
เฮ้ยเรียวไทม์ว่ะ
เขาพูด
เรียวไทม์ว่ะ
มาได้
บอก OVER ก่อนบอก OVER ก่อน
ไม่ต้องมันรู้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 มึงเล่นเรียวไทม์ก่อนเล่นเรียวไทม์ก่อน
วนขวาวนขวาไม่งั้นโดน
ด้วย
ตัวหนึ่งดิ
ยิงสกัดให้หน่อยดิมีใครมีปืนปะคุณสกัดตัวหลังให้หน่อยคุณสกัดตัวหลังให้หน่อย
ตัวปืนเห็นตัวปืนเปล่า
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ขึ้นไปนะขึ้นไปนะ
ไม่ต้องขึ้นมึงจับตัวล่างมัน
เล่นเองเล่นเอง
โอ้โหกูโดนขี้เหี้ย
ตายตาย
เวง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 
สัตว์โคตรเหี้ยมา
เอ้ากูโดนพี่หลงคิดได้ไงวะ
พี่บินตายพี่บินตาย
อย่าขึ้นมาให้บอก
ดูให้ดูให้ดูให้
พี่โดนพี่หลงคิดได้ไงวะเมื่อกี้
ไม่ตายกูไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
โดนปืนยิงล้มไม่เฉย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแต่หนูตกเขา
ตายตายตายชัวร์
ตายตายตรงกูตายโดนยิงล้มนะไม่ได้กูไม่ตายนะกูไม่ตายไปเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องสนใจกู
โอ้ยเหี้ยเขาไอ้เหี้ยนี่
พี่ลงมาทางซ้ายพี่
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเคลียร์หมดเคลียร์หมดเพื่อนเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด
ระวังหัวกันด้วยระวังหัวกันด้วย
ค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าแทงกันเองเยอะค่อยๆค่อยๆเล่น
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
เล่น
เฮ้ยทำไรน้อง
ตายพูดใครตายพูด
ใจเย็นใจเย็นพี่กูอย่ายุ่ง
ทำไรน้อง
ปล่อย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 แตกเพื่อนก็แตก
หมดเพื่อนถอยปะ
เอามาถอยมา
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบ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 
ไม่ตลบเปล่า
ง่ายแล้วทุกเพื่อน reset กลับมาเช็คเพื่อน reset กลับมาเพื่อนเดี๋ยวเล่นพร้อมกันหมดเลย
ใครหลบอ่ะบอกเลย
ต้องลุมต้องลุมกูมาแล้ว
เดี๋ยวต้องไปบินเดี๋ยวต้องไปบินใจเย็นค่อยๆเล่น
มาแล้ว
ตายแล้วตายพอแล้วตายแล้วตายแล้วถอยมาถอยมาถอยมาค่อยๆ reset กลับมาเพื่อนค่อยๆ reset กลับมาค่อยๆ reset กลับมา
ไม่มีเกาะเกาะหมด
พิษมานี่พิษมานี่
เฮ้ยหยุดหยุดใครเกาะหมดมานี่เป๋า
591ครับ591
ทีละคนทีละคนทีละคน
ทีละคนเพื่อนทีละคนเป๋าขอต่อ
591ครับ
AD เหลืออันเดียวแล้ว
41ครับพี่
ใครไม่เปลี่ยนชุดวะนะ
783พี่
ไม่พอว่ะ
900ครับไม่เป็นไร
ไม่พอไม่เป็นไรไม่พอไม่เป็นไรพี่เก็บไว้เล่นเลยพี่เก็บไว้ใช้พี่
เฮ้ยได้เหลืออีกเหลือได้อยู่สี่ตัวได้สี่ตัวได้สี่คนมาเป๋า
783ครับ
ต่อ
519ไอ้ก๊อตไปก่อนไปก่อน
ก็เป๋า
ช็อตนั้นไงก็ขี้
ไอ้เกมมีเกาะว่าในตัว
มีกูมีอยู่
ใครจะเกาะแล้วพี่แบ่งได้อีกแบ่งได้เป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
590มีเพนผมมีอยู่4ขวด
เป๋าเลยนะ
590ครับ
เอาไป
ขอบคุณครับ
พอเนาะ
ก็เหลือเอเดียนเดียว
พร้อมเลยพี่
ได้ยินอ่ะ
มา
อยู่ไหนวะ
ใครเพนหมดเอากูได้นะเว้ยเพนหมดอ่ะ
เขาเยอะกว่าเราเนอะเพื่อน
เปิดชาติ้งหน่อยเปิด
ชาวติ้งชาวติ้งชาวติ้งเขาเยอะกว่าเรานะเว้ยอย่าพยายามแตกฝูงไกลเกินนะเว้ยชุบไม่ได้นะเว้ย
ไหลซ้ายเล่นไหลซ้ายเล่น
อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
ฮัลโหลไหลซ้ายเล่นนะซ้ายเล่นง่ายสุดชุบง่ายไหลซ้ายถ้าเราซ้ายชุบง่าย
ไม่เกียร์มันเป็นเนิน slope ลงเกียร์ถ้าไหลซ้ายตายห่าแน่นอนมันเป็นเนิน slope ลงเราเวลาเราลงมันต้องโดดลงเว้ยเสียเปรียบเพื่อนต้องทิ่มตรงเว้ยเกียร์
มันลง
เลยชุบได้พี่
เนินที่นั่นมันในนี่เว้ยเกียร์เวลาโดดลงอ่ะมันหล่นเว้ย
ไม่ผมไม่อยากให้มันเล่นขวาไงมันรีไฟขวา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่แต่มึงพยายามให้มันล้มอยู่ใกล้เราอย่าไล่ไกลเกินแค่นั้นแหละเพื่อน
อย่าแยกไฟหนู
เอออย่าแยกไฟสู้มันได้อย่าแยกไฟได้อยู่
ล้มหนูช้อน
สื่อสารกันดี
มา
ไม่ตัว
เลยคนเดียวอ่ะ
อย่าแยกครับอย่าแยกครับ
ๆมันตบหลังเฮ้ย
พร้อมซ้ายมาพร้อมซ้ายมาระวังอย่าแยกครับอย่าแยก
มันจะขึ้นเนินมืด
เฮ้ยโทษพี่เลิฟ
ทีละคนดิ
เอาพอไปช่วย
คุยกันด้วย
แทงกูแสบเลยนะ
มาตายอย่างเงี้ย
เรียนเรียนโจ
ครับพี่
อะไรเฮ้ยขี้
เอาเพื่อนเราไปชุบเอาเพื่อน
ระวังระวังระวังเยอะไปเยอะไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคุมไว้คุมไว้ค่อยๆเล่น
ตายสัตว์
พี่เฉินเหรอพี่แค่ตาบอกเด้อ
ค่อย reset กลับมา
ไม้เอาใจอุ้มเพื่อน
ตายแล้วตายแล้ว
ทำไร
ตรงนี้สองตรงนี้สอง
ลบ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 
สัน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 
ชุบให้ชุบให้
สวย
มามืด
ตัวชุบ
กูมา
สวย
ตาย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 ปล่อยปล่อยปล่อยตายตายตาย
เฮ้ย
โทษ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 
ตาย
เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โดนสองทีแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
เอาไว้ชี้ไปเลย
ช่วยอยู่ทำไร
อะไร
ทำไรทำไร
ครบกูหน่อยครบกูหน่อยครบกูหน่อย
เฮ้ยเกียร์โทษ
ตาย
ครบกูหน่อย
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่ reset กลับมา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 
ฝั่งนู้น
reset กลับมา
ไปช่วยเลย
NTR reset NTR reset
NTR reset
NTR reset เอา
อย่าไปหมด
NTR ด้วย
คุม OVER ด้วย
ไม่อย่าไปบน
อย่าไปอย่าไป
อย่าไปบน
ฝั่งเนี้ย
อย่าไปบน
เดี๋ยวเอ้ยไป
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เฮ้ยฟังกูฟังกูปีเตอร์เก็บกล่องปีเตอร์เก็บกล่องปีเตอร์เก็บกล่อง
หมดแล้วใช่ปะ
เก็บกล่องเก็บกล่องคนนึงเก็บกล่องคนนึง
ข้างบน
เก็บกล่องคนนึง
เก็บยา
เออมึงเก็บไปเลยคนนึง
ต้อง NTR reset หรอ
เออปล่อยเลยเรียวเท้าก็ reset ปล่อยเลยปล่อยเลยไร้สาระแล้ว จบแล้วมันจบแล้วเล่นไปเออค่อยเล่นไปมันจบแล้วมันจบแล้ว
บังให้บังให้
มันจบแล้วมันจบแล้วค่อยๆเล่นไป
มันจบแต่เพื่อนเราไม่จบ
ตายตาย
เออสวย
ข้างล่างตัวนึงเห็นป่ะข้างล่างตัวนึง
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครตายปะ
เดี๋ยวเองเอาที่คาดิ
โทษเกียร์
ค่อยเล่นค่อยๆเล่น
ค่อยๆค่อยๆเหลือคนเดียวเองเหลือคนเดียวเองเหลือคนเดียวเอง
เขาจะวัดเลยเดี๋ยวผมวัดเอง
หมายตัวพี่หลง
กูว่าแล้วแม่มึงเอ้ยกูจะสไลด์ออกพอดีน่าไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบแล้ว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 ไม่ต้องชุบ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมาหน้าตัวเดียว
ตายตายตาย
โคตรนัวโคตรนัวนี่เขาเล่นกันรถโยกเลยเหรอ
เดี๋ยวไปช่วยอุ้มเรียวไทม์กับ
เออไปอุ้มเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวทำเขาน่าจะเพื่อน
ตกเขา
มึงขับรถไปอุ้มให้เขาเลยมันไกล
หมอครับหมอปั๊มพี่เฉินให้หน่อยครับดูไว้คนเดียว
นะครับรอแป๊บนึงนะครับ
มึงขับรถไปอุ้มให้เขาเลยมึงขับรถไปอุ้มเลยมันอยู่บนเขาอะ
ไปเอา NTR ก่อน NTR อยู่โคตรไกลเลย
มึงขับรถไปอุ้มให้เขาก่อนไปมันไกล
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
NTR อยู่โคตรไกลเลยเปรม NTR อยู่ทางขวาเนี่ย
ขวาขวาขวาในป่า
ออกแยกไปขวา
ในป่า
ขวาไปอ่ะโคตรไกลเลย
นานด้วยเหี้ยอะไร
เฮียอุ้มกูไปปล้น
ไม่มึงไอเกียร์มึงขับรถไปอุ้มเขาหน่อยไอ้ไกลขับรถไปอุ้มเขาเลยไกล
พี่บินด้วยทีพี่
อุ้มไม่ติด
อย่างนี้คือโบแล้วนะนายนี่คือที่เราโบแล้วนะ
ไม่
มึงคือโบแล้วนะ
หมอครับตรงนี้มีคนเหลือ1 นาทีครับหมอต้อง
ขอบคุณครับหมอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตใส่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ขอบคุณครับหมอ
เลยว่ะแม่ง
พี่เอาคนนี้ไปขังไว้ในบ้าน
เฮ้ยหมออันนี้ชีวิตเขาอยู่ที่หมอแล้ว
30 วิจริงเหรอ
ไอ้เนี่ยมีใครล็อกรถเปล่าวะพี่ขับรถไปรับให้ได้เปล่ามีรถล็อกป่ะตรงไหนตรงไหน
พุ่มตะโกนเรียกได้นะครับ
ไอ้นาตะโกนหน่อยเผื่อพี่ไม่เห็น
ตรงนี้ครับ
หมดยังวะ
ผมตายครับผมตายตรงนี้ครับผมตาย
ไอ้ยามีในพุ่มเปล่าวะโหลโหล
หมดแล้วมั้งครับพี่น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วนะโอเคไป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 ดูให้เรียวไทม์ให้เขาไป
ครับ
ไม่ต้องพูดพี่เออจะ
ไส้แหละบอดไส้ละดอกเนี้ยเอาจริง เฉิน
ว่าไงว่าไงมาก
กระเป๋าเลข
กระเป๋าเลขเดี๋ยวค่อยคืนทีเดียวเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างบนดีกว่าช่วยเอาเขาก่อน
โอเคโอเค
820ครับอะไรเหรอ
ไม่
กล่องเหรอ
ของ
เอากล่องเหรอโอเคเอา820ครับ820โอเคโอเคเหรียญแพทได้ปะสวยว้าไป
เฮ้ยเกียร์ขึ้นมา
เชี่ยไม่มีรถกลับว่ะรถกูไปไหนวะไอ้โทนี่ไอ้สัตว์มาไม่เอากูด้วยกูกลับไงเนี่ย
พี่ฉี
ไปด้วยไม่มีรถกลับ
ขึ้นมาก็เฮียมากับผม
ไม่แล้วไปอุ้มเร็วทางเขาหมดยังอะ
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยเห็นแต่ขวามือเนี่ย แลกดุมบะ
แคปจบแคปจบ
ใครตายวะไอ้เฮียพิมพ์โคตรเยอะเลย
จบครับพี่
เออโถมจบแคปเลย
พี่เฉินเสียผมไปทำงานนะ
ดีครับทำงานอะไรอ่ะ
ดีดีอะผม
พี่เกียร์ครับอย่าเพิ่งไปทำครับพี่ต้องจ่ายเงินผมก่อนนะพี่
เท่าไหร่
อย่าเพิ่งเกียร์แล้วกระท่อมโอเปียม
เนี่ยผมให้น้องทำให้แล้ว
เก็บวันนี้ได้ยัง
ไอซันเอาให้หน่อยเดี๋ยวกลัวตั้งให้ เท่าไหร่นะซัน30,000รวม
กระท่อมใบละ300อ่ะพี่โอเปียม500
นี่ไปทำงานเซิร์ฟไหนเนี่ย
พี่
ไปทำงานประเทศไหน
อ่ะถามไอซันดีกว่าไอซันอยู่หรือเปล่าผมทำถึงกี่โมงถามมันดิ
ใช่เหรอพี่ได้เจอเกียร์เวอร์ชันนั้นจริงเหรอเนี่ย เกียร์เวอร์ชันแบบว่า Kingdom อ่ะ
นี่ไงวันเดียว600,000แล้วเนี่ย
โง่ปะเนี่ยถามจริง
พูดจริง
ไม่ต้องพูดจริงไม่จริงหรอกเอา10 วันขอดู6 ล้านเอา
ไม่ได้10 วันน่ะ
ต้องวันเดียว600,000ก็10 วันก็ต้อง6 ล้านดิ
แสนแล้ว6 วัน
ไม่ไหวเฮียมันไอ้นี่ด้วยมันเคลียร์ของในตู้ด้วย
อ๋อ
มันถึงได้เยอะ
เฮีย
ของจริงของจริง
พี่เกียร์กระท่อมใบละ300
โอ้ยมันกลับมาแล้วเว้ย
ไม่
สงสัยพี่ต้องเดินแรงเหมือนกันแล้วอย่างงี้
ตังดิสัตว์ดิไม่ช่วยกันเลย
ต้องเอาแฉลงแล้ว
ผมงัดอยู่พี่
ใกล้หมดยังซีโร่
เอานะอย่าเพิ่งตก
เหลืออีก30ครับวันคืนนี้หมดแล้ว
ไม่เพราะว่าคือของได้นะ
ลงเดี๋ยวมึงไปเคลียร์ของกูหน่อย
กดผิดอ่ะ
ลงเดี๋ยวมึงเคลียร์ของกูหน่อยนะหลง
เพิ่งนั้นนะไอ้
เดี๋ยวมึงไปเคลียร์ของกูหน่อย
มาแล้ว
เฮ้ยเราออกก่อนเราออกก่อน
ที่เหลือต้องออกก่อน
ให้ไปเกียร์หน่อยให้ไปเกียร์หนีเลย
แล้วกัน
ไอ้เกียร์สุดไอ้เกียร์สุดตายไม้เหรอ
เออ
ไอ้เกียร์สุดตายไม้
ไหนอ่ะโอ้โหคุณปาลีด้วย เขายังไม่ให้จบครับ
พี่เฉินออกวิ่งออกไปหนึ่งก่อนพี่
ถอยออกหาให้โทษครับ
ตำรวจ
คันนี้ครับ
ใช่ไหม
นีออนนีออนว่างสองนีออนว่างสอง
ไอพรน้องน้องสวนไม้ได้แล้วไอพรน้องเดี๋ยวไอพร
ได้แล้ว
เข้าได้แล้วป่ะ
ป่ะ
นีออนว่างสองเด้อ
โทษที
อันหนึ่งมันหนึ่งเพื่อนไปก่อนเลยอย่าเพิ่งจบนะ
หรอ
ว่าไงน้องกอล์ฟสวัสดีครับ
ไม่พี่ว่าคือของได้นะใครยังไม่ได้
ครับพอดีเมื่อกี้พี่ยุ่งๆอยู่พี่รับโทรศัพท์ไม่ทันนะสิพอดีพี่ยุ่งๆอยู่โทษทีไม่ถ้างั้นกองนี้มึงจบเลยไหมมึงก็จบเลยไหม
กดเลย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 
พี่ผมกดไม่ได้ผมเข้าไม่ถึง
น้องก๊อฟ
สไลด์เข้ามาสไลด์เข้ามา
มึงไม่รอคามาโชซิ่งกูจริงๆเหรอเพื่อน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวออกพร้อมกันไงพี่ออกพร้อมกันไง
ก๊อฟจบไหมครับ
ก๊อฟจบยัง
ไม่น่าทันพี่ก๊อฟจบไปแล้วพี่ก๊อฟจบไปแล้ว
โอเค
ตอนนี้ทางแก๊งมันทุกแก๊งมันบูแล้วนะเว้ยมันรอแผดบ้านแล้วนะมึงดูคาเมรอนเดี๋ยวดูคาเมรอนดิเนี่ย
คาเมรอนเกเทอร์ไปรวมครับพี่
ตอนนี้ทุกแก๊งจบ airdrop เขาจบกันหมด
นี่ไงคาเมรอนเนี่ย
เฮ้ยคาเมรอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
พี่บางเก็บไว้ให้
เรื่องมา
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนรอคามาโชด้วยไอ้เหี้ยรอด้วยรอด้วย
แคบหมูอะพี่
ว่างสองนะ
พี่ผมได้แคบหมูอ่ะ
คาเมรอนก็กลับมาแล้วเหรอวะ
อร่อยเลย
โอเค
ผมเห็นเขาเก็บกระท่อมเก็บโอเปียมแล้วก็มาจกแคปอ่ะ
จริงเหรอ
ทำยาขายอ่ะ
เฮ้ย
มันเลยครับขึ้นมันเลย
ครับ
มึงไปคันไหนเดี๋ยววะเนี่ย
คุณตำรวจมารอจบตรงนี้
ไม่เป็นไรให้น้องก๊อฟไปก่อนไปน้องก๊อฟไปก่อนน้องก๊อฟไปคันนี้เลยครับไปขึ้นไป
ถึงแล้วครับ
ขึ้นรถเลยน้องก๊อฟขึ้นรถเลยครับ
ได้
เลือกคันนี้ด้วย
พี่เฉินไปก่อนเลย
พี่ต้องรอโทนี่อะดิ
เดี๋ยวรับพี่โทนี่ไปเอง
เดี๋ยวก็ไม่รอดแล้วกู
พี่ให้พี่โทนี่ขับดีกว่าพี่
เออพี่ให้โทนี่ขับได้ดีกว่าพี่ปะ
ใช่ครับให้พี่โทนี่ขับน่าจะดี
เว้ยสันไอ้เหี้ยมึงดูถูกบ้าเนี่ยไอ้เหี้ยหมิ่นมากไอ้เหี้ยหมิ่นกูมาก
ชอบอ่ะชอบเหี้ยสันว่ะอ๋อให้ดูดิ
ไอ้เนี่ยสันบอกว่าให้พี่โทนี่ขับน่าจะดีนะพี่
น่าจะดีกว่าด้วยนะ
ไอ้เหี้ยหมิ่นมาก
เฮ้ยมันเอาเราอ่ะโอ้ยตำรวจชนไล่คันอื่นเลย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไล่คันอื่นเลย
ขอซ่อมสองกล่องได้ไหม
จะพังว่ะเฮีย
ซ่อมเลยเขาชนน่ะเขาชนแล้วเขาซ่อมเลย
ใช่ชนทีเดียวเหลือแบบหายเลยอ่ะ
แล้วผมไม่ได้เอากล่องซ่อมมาเอากล่องซ่อมมาปะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยดักแชทเลยดักแชทเลยดักแชทเลย
เราเล่นเรเบลแม่งเลย
เลเบลแม่งเลยมั้ง
ซ้ำให้
581ฮัลโหลครับกล่อง
เลเบลของจริงเลเบลของจริงพี่เฉิน
เลเบล
ตอนนี้ต้องเลเบลเลเบลครับพี่สุลต่านพี่เกมแน่
เลเบลดิกูเห็นด้วยเลเบลดิเออเอาทีดิเลเบลทีดิแต่สุลต่านไปไม่ถึงนะเว้ย
พากูไปเก็บเงินก่อน
ไม่ใช่สุลต่านกูไปไม่ถึง
ได้สองนะพี่
ไม่เดี๋ยว
เก็บของด้วยบอยเก็บของด้วยตำรวจ
เดี๋ยวไล่ชนได้ไล่ชนได้
พาเก็บของก่อนดิ
ไม่คือจะอยากเล่นอยากจะเล่นเลเวลหรือจะให้หนี
เลเบลเลเบลพี่หนีได้เหรอพี่โท
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ
ก็ใช่ไงพี่หนีได้ปะล่ะ
เดาไม่ได้
แต่ว่าได้อยู่นะถ้าผมช่วยชนอ่ะได้ปะ
ไปเลเวลเว้ย
เลเวลเลเวล
ในตัวผมเยอะอะพี่
เดี๋ยวค่อยไปเก็บเดี๋ยวหาจังหวะเก็บซันเดี๋ยวหาจังหวะเก็บ
ได้ครับพี่
โอ้เฮียรถแม่งโคตรเร็วด้วยสัตว์
โอ้โหแม่งถึงแล้ว
โอ้เฮียเร็วจริงว่ะรถแม่ง
คุณตำรวจตาแดงก่
ผมมัดแต่งแม่งแซงแล้ว
คันหน้าเราใครวะพี่บอกซีโร่ให้
ผมคู่ก่อนเฮ้ยกูมีปืนเดี๋ยวกูยิงมันเลย
ยิงล้อมันดิยิงล้อมันดิยิงล้อมันดิ
ำเฮ้ยพี่
เบื่อมันเบรก
อ้าวพยายามดูว่าจะต้องซิกแซกข้างไหน
ทำไมซีโร่ไม่รับวะ
กูยิงล้อมันเองกูยิงล้อมันเอง
เฮ้ยมีแท็กไปชนให้เราอยู่พี่
สกิดอะต้องสกิด
ใช่ต้องสะกิดตูดนี่ตำรวจงง
โอ้สวยดิ
พี่ผมว่าถึงเลเวลใหม่ก่อนไหม
เรื่องใหม่วะ
เฮ้ยตำรวจข้ามมาอย่างนั้น
เออครับตำรวจเดี๋ยวระวังชนครับ
เรื่องใหม่ปะล่ะ
เลเวลใหม่ดีกว่าพี่
พี่ไม่
ดีกว่า
รถขับโคตรยาก
พี่บอกแล้วเลเวลใหม่
รถมันขับ
เลเวลใหม่นะเพื่อนไม่ทันว่ะ
ทวิตไปเลย
เรียบร้อยแล้ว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 
มีต้องได้กล่องหนึ่งถึงแล้ว
อุ้ยตามมาเต็มเลยสัตว์นี่แค่แคปจริงวะเนี่ย
เราเขาไม่เอาหรอกพี่ เราให้ตำรวจตามเราอยู่
เราดูเดี๋ยวเขาไล่เองมาละ ก็อาจจะเข้ามาตีก็ได้นะโทนี่เพราะว่าเรามีของในตัวอยู่อะ
เขาไม่เข้ามาหรอกเชื่อผมเถอะเพราะเราอยู่นี่ขนาดนี้
น้อยเฮียมึงดูเรายืนอยู่แค่นี้เอง
ถ้าเขาจัดกับลังเขาจะเข้า
พี่เชื่อดิผมเมา
เออพี่ว่าเขาเอาว่ะมึงเตรียมยากันดิมึงเตรียมยากันดิเร็วๆมึงเตรียมยากันเร็ว
ใช่กว่าเขาต้องรอเซตกำลังเขาเอาอยู่แล้ว
เก็บของที่มันปล้นได้อ่ะ
เก็บหมดเลยนะ
ที่กูก่อนใครไม่มี
เก็บของที่คนได้อุ้ยแล้วหนูเพิ่งซื้อสเต็กมาสี่จาน
ไอ้เหี้ยแต่เงิน
ไม่มีเพนพี่
แล้วพี่ขอสเต็กพี่ต้องกิน
ได้พี่เป่าเบอร์อะไรคะ
924 924
พี่มีเพนปะ มีเพน
ใครเอาข้าวไหม
ขอซื้อต่อได้ไหมครับ883 883และ883
ๆเฮ้ยเขาจะเอานะเว้ย
พี่แรปครับ
เอาพี่มาเยอะเลย
ต้องเอาเลยเราต้องเอาเลยพี่
เฮ้ยมีปืนมายิงแม่งล้มออกมาจากรถแล้วเอาแม่งก่อนเลยปะ
พี่ก็
ได้มาพี่มา
เออแล้ว
พี่ตำรวจเขาเอาของไปเก็บพี่
เฮ้ยมึงต้องเตรียม lockpick กันด้วยนะเว้ย
มาแล้วพี่เอามาละเราปิกมาละ
เพนปะพี่มีเพนปะ
เพนมีครับมี
ขอยืมหน่อยพี่
579ครับ7จาน
917ครับ
ข้าวสเต็กล้วน
917
585ครับ
ทำไมเสียงหวอยังอยู่แถวนี้เลยวะ
585ครับ
สเต็ก10 จาน
519 จานครับ
585
น่ารักสุดๆเลยน้องเพลงน่ารักสุดๆเลย
3จานเมื่อกี้ที่ฝาก
เฮ้ยนี่มันสนุกกี้นะพนัน
หวานยังอยู่นะเนี่ย
พี่ก็ได้ยินเสียงหวอยังอยู่นะ หมอมา standby แล้วมั้งไอ้สัตว์
น่าจะหมอเด่นด้วยพี่
มาเด่นทั้งสองยอดพี่
เดี๋ยวคืนที่เปรมเลยมารีคืนที่เปรมครับคืนที่เปรม
นี่เกิดอะไรขึ้น
519ครับ519ใครจะคืนของมา519
เปรมเพิ่งดูก่อนไหมหวอมันยังใกล้ๆอยู่เลย
ดูก่อนเดี๋ยวดูหวอมันอยู่
หัวเขียวอะ
หมอพี่รถหมอ
แกงยาจกอะนักพนันอะนัก
โอ้ยหลง
พี่
ไปยัง
ไปไม่อยู่แล้วปะ
โอเคไปงั้นกลับบ้านเขาเก็บของที่บ้านก็ได้ไป
ขอเงินหน่อยครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.